อะไรนะพี่โป้ เมื่อเช้าพี่โป้กินยาอะไรเข้าไปหรือเปล่าอะ เสียงร้องอย่างตกใจของน้องสาวทำให้เอกมลถึงกับขมวดคิ้ว แค่พี่บอกจะไปส่งตะวันเขาที่กรุงเทพ ทำไมต้องทำเสียงดังขนาดนั้น ทำอย่างกับได้ยินเรื่องคอขาดบาดตายในยายเป้า นี่พี่โป้ยังว่าไม่คอขาดบาดตายอีกเหรอ พี่โป้กำลังจะทำอะไรน่ะ อย่าบอกนะ ว่าตัดใจจากพี่ตะวันเขาไม่ได้น่ะ เขามีผัวแล้วนะพี่ พี่ชายทำหน้าเคร่ง เสียงดุ นี่เป้า พูดจาอะไรน่ะ เป็นผู้หญิง แถมเป็นสาวเป็นนาง พูดออกมาได้ไงคำว่าผัวน่ะ ก็มันเรื่องจริง เดี๋ยวก่อน ขอถามหน่อย พี่ตะวันเขาเอาอะไรให้พี่โป้กินหรือเปล่า คิดให้ดีๆนะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามานี่น่ะ เอาอะไรให้กิน หมายความว่าอะไร พี่ไม่เข้าใจ เอมิกาตรงเข้ามาแหงนมองพี่ชายอย่างพิจารณาจริงจัง จนเอกมลอดถามไม่ได้ ทำไมยายเป้า หน้าตาพี่มันมีอะไรผิดปกติเหรอ น้องสาวพยักหน้าจริงจัง หน้าน่ะไม่มีอะไรผิดปกติหรอก แต่ที่หัวน่ะมี มีอะไร ชายหนุ่มเผลอตัว ยกมือลูบไปบนหัวอย่างไม่เข้าใจคำพูดเป็นในของน้องสาวจริงๆ มีเขางอกออกมานะสิคะ เฮ้ย เอกมลร้องอย่างตกใจ ก่อนจะมองคนพูดอย่างฉุนจริงๆ เย็บเป้า ทะลึ่งใหญ่แล้วนะ นี่กล้าว่าพี่เป็นควายเลยเหรอ เอมิกาไม่ได้กลัวเลย ตอนนี้เธอเองก็เลือดขึ้นหน้าแล้วเหมือนกัน จะไม่ให้โมโหได้ยังไง เมื่อครู่ขณะเธอกำลังจะออกจากห้อง ก็สวนกับแสงตะวันที่เดินเข้ามาเหมือนคนไม่มีวิญญาณ เพื่อนสนิทล้มตัวลงนอนก่ายหน้าผาก สีหน้าครุ่นคิดอย่างหนัก ไม่พูดไม่จา ขอยาแก้ปวดหัวกินแล้วก็หลับไป แต่เธอก็รู้ได้ดีว่า เพื่อนสาวได้ผ่านการร้องไห้มาแล้วอย่างมากมาย และเรื่องที่จะทำให้เพื่อนรักของเธอต้องเสียใจสุดๆขนาดนี้ ต้นเหตุก็คงมาจากการที่พี่ชายตัวดีเกิดเปลี่ยนใจ เปลี่ยนท่าทีไปเป็นห่วงเป็นใยคนรักเก่าจนออกนอกหน้า แค่นั้นยังไม่พอ อยู่ๆเขาก็มาบอกว่าจะไปส่งตะวันรุ่งถึงกรุงเทพ และไอ้ที่พี่โป้ทำอยู่เนี่ยถ้าไม่เรียกว่าควายแล้วจะให้เรียกอะไร เป้าไม่นึกเลยว่าเสน่ห์พี่ตะวันรุ่งที่เขาปรุงแต่งด้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆขนาดนั้นน่ะพี่โป้จะดูไม่ออกโอ้ยเซ็งเป็ดจะบ้าตาย รู้งี้เป้าไม่ช่วยยุให้ตะวันเล่นละครบ้าๆอะไรกับพี่โป้แน่ๆหญิงสาวลืมตัวโวยพี่ชายเสียชุดใหญ่ นึกว่าคงถูกอัดกลับมาบ้าง แต่ผิดคาดเอกมลกลับนิ่งเงียบ นิ่งเหมือนอย่างที่แสงตะวันเป็นไม่มีผิด ก่อนจะพูดเหมือนไม่ได้ยินเสียงที่น้องสาวโวย ตอนนี้ตะวันอยู่ไหนเห็นบ้างหรือเปล่า นอนขอยากินแล้วก็นอนหลับอยู่ในห้อง คนฟังนิ่งไปอึดใจเต็มๆเหมือนกำลังตัดสินใจ ก่อนจะบอกเรียบๆเอาละ พี่แค่จะมาบอกเท่านี้ ไว้พี่กลับจากส่งตะวันรุ่งแล้วค่อยมาคุยกัน พี่โป้จะคุยกับใคร เอมิกาถามอย่างไม่เข้าใจความในนั้น อีกฝ่ายจึงพูดหน้าเฉยๆเราน่ะไม่ต้องรู้อะไรบ้างก็ได้ พี่ไปแล้วนะ อ๋อแล้วก็ดูแลรีสอร์ทดีๆล่ะอย่ามัวแต่พากันซนแขนขาหักเขาอีกนะ ขณะทำท่าจะเดินไปเขาก็หันกลับมาสั่งยิ้มยิ้ม อีกเรื่องเรื่องนี้สำคัญมาก ยังไงก็ช่วยดูอย่าให้ไอ้หน้าตี๋นั่นมันยุ่มย่ามกับเพื่อนเธอมากนักล่ะ บอกมันด้วยว่า ถ้ายังไม่เลิกตอแย ได้เจอหมัดพี่อีกแน่ เอมิกาทำหน้างง มองพี่ชายที่เดินลับสายตาไปแล้วอย่างไม่เข้าใจ อะไรของเขา ทำไมต้องมาสั่งเสียราวกับห่วงตะวันเสียนักหนา มันอะไรกันแน่วะ ทางโน้นก็ห่วงทางนี้ก็ทำเหมือนห่วง คนคิดเกาหัวแรงๆจนผมยุ่ง อะไรของเขาเนี่ย กำลังจะไปกับแฟนเก่าแต่ก็มาสั่งเสียราวกับห่วงก้างเพื่อนของเธอ โอ้ย พี่โป้เขาคิดจะทำอะไรกันแน่นะ หญิงสาวเกาหัวอีกครั้งก่อนจะโวยเสียงดัง โว้ย ทำไมมันยุ่งอย่างนี้เนี่ย เคยได้ยินเขาพูดกันว่าผู้ชายนี่หลายใจชอบรักพี่เสียดายน้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่โป้ก็เป็นหนึ่งในผู้ชายพวกนั้นด้วย โห เสียความรู้สึกชะมัด พี่โป้นะพี่โป้ เราอุตส่าห์ทั้งลุ้นทั้งเชียร์ ถ้าเป็นแบบเนี้ย รับรองพี่โป้ไม่มีทางเอาชนะหัวใจยายตะวันได้เด็ดขาดเลย เผลอๆก็จะชั่วทั้งสองคนละงานเนี้ย พี่ตะวันเขาก็มีฝาละมีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว ส่วนตะวันก็มีไอ้ตีแจกลูกตื้อแบบทุ่มสุดตัวขนาดเนี้ย โอ้ย นี่พี่ชายเราเป็นอะไรไปเนี่ย ถึงคิดอะไรบ้าๆแบบนี้ เวรจริงๆ คุณตะวันรุ่งจะกลับจริงๆเหรอครับ เสียงชัชวินตกใจจริงๆ จะไม่ให้ตกใจได้ยังไง ก็ตอนนี้เขาเท่ากับตัวคนเดียว พอมองเห็นก็ตะวันรุ่งนี่แหละที่ดูออกจะเห็นอกเห็นใจเขาอยู่บ้าง ก็ดูสิ เขานอนซมเพราะระบมกับพิษหมัดของไอ้หมอนั่น หนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆ แต่ไม่มีใครสนใจเขาเลย ดึกดื่นต้องซมซานออกไปขอยาเด็กรับใช้กิน ทั้งแสงตะวันก็ใจแข็งและใจดำน่าดู เพราะเขาไปเคาะห้องเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ขาน ไม่เปิด พอรู้ว่าสาวสวยจะกลับ ก็บอกตรงๆว่าเขาเองก็เริ่มถอดใจเหมือนกัน ชายหนุ่มรีบลุกพรวดพราดจากที่นอน กรอกเสียงลงไปในโทรศัพท์มือถือ เออ ถ้าอย่างนั้นรอผมสักครู่ได้ไหมครับ ขออาบน้ำแต่งตัวไม่เกินสิบนาที ผมจะกลับด้วยครับคุณตะวัน คุณจะกลับทำไมล่ะคะ เสียงจากปลายสายแหลมสูงยังตกใจ โธ่ นี่ฉันอุตส่าห์ช่วยคุณเต็มที่เลยนะคะ ถ้าคุณยังปล่อยให้ว่าที่ภรรยาหลุดมือไปอีกแล้วก็ คราวนี้ฉันรับรองว่าคุณจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะคะ สีหน้าของชัชวินงงจริงๆ คุณตะวันหมายความว่ายังไงครับ ผมงงไปหมดแล้วอ่ะ คืออย่างนี้นะคะ ฉันน่ะไม่ได้กลับไปคนเดียว แต่โป้เขาจะตามไปส่งฉันด้วย เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีของคุณแล้ว คุณจะทำอะไรก็รีบๆทำเข้า อะไรนะครับ ที่ช่วยอธิบายให้ละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ผมงงไปหมดแล้วจริงๆ งงจริงๆนะเนี่ย ชายหนุ่มเสยผมจนยุ่ง ไม่ได้ห่วงหล่ออีกแล้ว ด้วยตอนนี้รู้สึกทั้งมึนทั้งงง จับต้นชนปลายอะไรไม่ถูก เสียงตะวันรุ่งจึงออกรำคาญนิดๆอย่างไม่ปิดบัง ฉันไม่มีเวลาจะมาอธิบายอะไรคุณตอนนี้นะคะ คุณชัชวิน เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากได้ตัวแสงตะวันกลับไป คุณก็ต้องพยายามทำทุกวิธีในช่วงเวลาที่โป้ไม่อยู่นี้ให้คุ้มที่สุด ถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล เพราะถ้าโป้กลับมาฉันรับรองว่าคุณจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว แค่นี้นะคะ ที่เหลือคุณต้องใช้ความสามารถของตัวเองแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ปลายสายกดตัดการปิดการติดต่อ อย่างไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจหรือไม่ ราวกับรีบร้อนเสียเต็มประดา ชัชวินมองโทรศัพท์ในมืออย่างคิดอะไรไม่ออก ก่อนจะโยนโทรศัพท์ไปที่หัวเตียงอย่างไม่สนใจว่ามันจะพังหรือไม่ เพราะคนอย่างเขามีปัญญาที่จะซื้อมาโยนเล่นเป็นสิบสิบเครื่องก็ได้ แต่ตอนนี้ชายหนุ่มกลับต้องยอมรับกับตัวเองว่าไม่มีปัญญาที่จะคิดแผนอะไรดีๆออกมาได้ การที่จะเอาชนะใจแสงตะวันและพาเธอกลับกรุงเทพไปกับเขาอย่างที่สาวสวยแนะนำ มันยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาเสียอีก โว้ย เจ้าตัวแหกปากออกมาดังๆ ยังไม่รู้จะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว เมฆหมอกที่เคลื่อนไหวผ่านตาไปอย่างช้าๆ ดูราวกับก้อนสำลี ที่ถูกคนมือซนขยุ่มขยุ่มไว้อย่างไม่เป็นระเบียบ มองลงไปด้านล่าง เห็นตึกรามบ้านช่องและต้นไม้ไกลๆ ดูเหมือนเป็นของจำลอง สายตาของชายหนุ่มที่นั่งชิดหน้าต่าง จ้องมองลงไปอย่างพิจารณาจริงจัง เสมือนจะค้นหาอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีทางมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ก็ยังดีที่รู้ว่าทิศทางที่เขากำลังมองอยู่นั้น เป็นที่ตั้งของเอกมลรีสอร์ท อยากรู้ว่า ตอนนี้คนที่นอนซุกอกเคียงข้างเขาเมื่อคืนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เอกมลแอบถอนใจเบาๆ กลัวว่าคนที่หลับสนิท เอนศีรษะพิงซบไหล่ของเขาอยู่ขณะนี้จะตื่นขึ้นมา รู้ทั้งรู้ว่าการกระทำของเขาอาจทำให้แสงตะวันเข้าใจผิดได้ แต่ก็ไม่มีทางเลือก จะให้นิ่งดูดายกับทุกข์ร้อนของหญิงสาวที่อุตส่าห์ยอมละทิฐิ เล่าเรื่องทุกอย่างที่ทำให้เธอต้องบากหน้ามาหาถึงที่นี่ เขาก็ทำไม่ได้ ชายหนุ่มก้มลงมองใบหน้าที่ยังคงความงดงามอยู่เสมอ แม้จะเต็มไปด้วยทุกข์แสนสาหัสในใจ แล้วแบบนี้เขาจะล่วงรู้ได้อย่างไรถ้าเธอไม่บอก ร่างสูงหลับตาลงนิ่งๆ นึกถึงแต่หน้าแสงตะวัน ใบหน้าที่คอยแต่จะมีคำพูดกวนโทสะเขาได้ตลอดเวลา แต่ไม่รู้ตัวเลยว่า นั่นคือน้ำทิพย์ชโลมใจที่แห้งแล้งมาเนิ่นนาน ให้ชุ่มฉ่ำได้ขนาดนี้ ยิ่งนึกก็ยิ่งคิดถึง อยากจะรวบร่างนั้นมากอดไว้แน่นๆ ไม่อยากจากไปไหนอีกเลย เสียงทุ้มจึงพึมพำเบาๆอย่างลืมตัว ตะวัน คนที่นอนพิงซบไหล่แข็งแรงอยู่นั้น ไม่ได้หลับอย่างที่เอกมลคิด ทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกเหมือนละเมอ เธอจึงค่อยๆเปิดเปลือกตาแอบมอง เห็นแค่ปลายคางกับริมฝีปากที่ยิ้มนิดๆ เหมือนกำลังมีความสุขแล้วก็ใจหาย ความรู้สึกแบบนี้เองละมั้ง ที่เขาเรียกว่า กว่าจะรู้ค่าของที่ตัวเองมีอยู่ ก็ต่อเมื่อของสิ่งนั้นหลุดลอยไปเป็นของคนอื่น แต่สำหรับคนอย่างตะวันรุ่ง ถ้าเคยเป็นของของเธอมาก่อน เมื่อเธอไม่ได้ คนอื่นก็อย่าหวังจะได้ครอบครองเลย เสียงเคาะประตูถี่ๆ ทำให้แสงตะวันลืมตาขึ้นมาอย่างงงๆ หัวสมองมันตื้อ มึนไปหมด คงเกิดจากฤทธิ์ยาที่กินเข้าไปแน่ๆ เหมือนว่าร่างกายมันยังไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาพบกับเรื่องบ้าบออะไรอีก เธอหลับตาลงอีกครั้ง แต่เสียงที่เคาะดังขึ้น พร้อมกับเสียงเรียกของชัชวิน ทำให้ต้องลืมตาขึ้นมา ตะวัน ตะวัน ใจคอจะไม่ยอมพูดกับวินเลยเหรอ หญิงสาวนอนฟังนิ่งๆ ใจไม่อยากจะตอบโต้อะไรออกไปเลย ไม่ใช่ว่ายังโกรธ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เบื่อไปเสียหมดทุกอย่าง เซ็งไปเสียหมดกับทุกคน จนไม่อยากจะตื่นขึ้นมาพบใคร วินรู้นะว่าตะวันน่ะฟังวินอยู่ ตะวันจ๋า จะโกรธจะแค้นวินก็ด่าว่าวินมาเถอะ อย่าทำอย่างนี้เลยนะ คนฟังพลิกตัวตะแคง คนอะไรพูดอยู่กับประตูก็พูดได้ ทำไมใจแข็งนักล่าตะวัน วินก็ยอมรับแล้วว่าวินผิด ขอโอกาสให้วินแก้ตัวอีกครั้งนะตะวัน เรามาเริ่มกันใหม่นะ ทำไมคนอื่นเขายังเริ่มใหม่กันได้ ดูสิ นายเอกมลกับคุณตะวันรุ่งเขายังปรับความเข้าใจกันได้ ทำไมตะวันใจดำกับวินจัง แสงตะวันลุกพรวด เพราะประโยคท้ายๆตะหากล่ะ ที่จุดประกายความคิดหนึ่งแวบเข้ามา ชัชวินถอนใจ พลางมองประตูอย่างหมดหวัง เขานึกอยู่แล้วว่าผลลัพธ์ต้องออกมาเป็นแบบนี้ ตะวันรุ่งไม่รู้จักผู้หญิงอย่างแสงตะวันดีเท่าเขา ถึงจะคบกันไม่นาน แต่ทุกครั้งที่แสงตะวันตัดสินใจแล้วว่าไม่ เธอจะหมายความอย่างนั้นจริงๆ แต่ที่เขาอุตส่าห์ดั้นด้นมาง้อถึงที่นี่ เพราะคิดว่าอย่างน้อยเขากับเธอก็เข้าพิธีแต่งงานกันแล้ว และสำหรับชายหนุ่ม เรื่องการมีผู้หญิงอื่นมาก่อนนั้น เขาไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องเสียหาย และเชื่อว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบเดียวกับเขา แต่สิ่งที่พลาดก็คือ เขาไม่สามารถจัดการกับผู้หญิงของเขาได้อย่างเด็ดขาด ด้วยคิดอยู่เสมอว่า เงินที่ฟาดหัวเชอรี่ไปนั้น จะทำให้เจ้าหล่อนไม่กล้ามาตอแยอีก แต่คงเป็นเพราะเงินก้อนนั้นมันน้อยเกินไป ครั้งนี้เมื่อเขายอมตัดใจให้เพิ่มไปอีกก้อนโต จนเชอรี่รับปากแล้วว่าจะไม่มาวุ่นวายกับเขาอย่างเด็ดขาด ก็ทำให้ชัชวินคิดว่าน่าจะมีหวัง แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่า ต่อให้ตะวันรุ่งวางแผนจะช่วยเขาแค่ไหน ก็คงไม่สามารถเปลี่ยนใจแสงตะวันได้แน่นอน ถ้าตะวันเกลียดหน้าวินขนาดไม่ยอมให้เจอหน้าเลยแบบนี้ วินกลับกรุงเทพก่อนก็ได้ เสียงคนพูดอ่อยแบบคนที่หมดหนทางแล้วจริงๆ ไม่มีเสียงตอบจากข้างในเหมือนเดิม ชัชวินถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วผละจากประตูห้อง เดินคอตกไปได้สองสามก้าว ก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อได้ยินเสียงแสงตะวันค่อนข้างดังอยู่ข้างหลัง วิน เขารีบหมุนตัวกลับ ถึงแม้น้ำเสียงจะยังห้วน แต่มันก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้ยินซะเลย การตอบรับนี้ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้าง ตะวัน ตะวันยอมพูดกับวินแล้ว ชัชวินแทบอยากจะพุ่งเข้ากอดรัดหญิงสาวตรงหน้าให้สมใจอยาก แต่ตาคมที่จ้องมาอย่างเอาเรื่องนั้น ก็ทำให้เขาต้องห้ามใจตัวเองเต็มที่ สิ่งที่ทำได้ก็คือ ทำตัวให้ดูน่าสงสารมากที่สุด ตะวัน หายโกรธวินหรือยังครับ หญิงสาวไม่ตอบ และมองเขานิ่งๆอยู่ครู่ใหญ่ เหมือนกำลังทบทวนให้ดีอีกครั้งก่อนที่จะพูดออกมา และประโยคนั้นก็ทำให้ชัชวินถึงกับอ้าปากค้างอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ฉันจะกลับกรุงเทพพร้อมคุณ ช่วยจองตั๋วเครื่องบินเผื่อด้วย ขอให้ได้ในวันนี้นะ ขอบคุณ คนฟังยังยืนนิ่ง ราวกับว่าเขาได้ถูกคำสาปของแม่มดให้กลายเป็นหินไปเสียแล้ว ตาจ้องมองประตูห้องที่ปิดไปตั้งนาน เหมือนจะให้ทะลุไปถึงคนที่อยู่ด้านใน พอได้สติอีกที ก็รีบตะโกนตอบด้วยความดีใจ จ้าตะวัน วินจะรีบโทรไปจองตั๋วเดี๋ยวนี้เลย ตะวันรู้ไหมวินดีใจที่สุดในโลกเลย ชโย ถ้าใครมาเห็นชัชวินตอนนี้ คงคิดว่าไอ้หมอนี่ไม่บ้าก็เมา จากการที่ดีใจสุดๆ ทำให้เขาลืมตัว พุ่งเข้าจูบประตู ราวกับว่าเป็นตัวคนที่เขารักที่สุด ก่อนจะรีบเดินกึ่งวิ่งไปจัดการตามที่หญิงสาวต้องการอย่างรวดเร็ว ตรงข้ามกับคนที่ยืนหันหลังพิงประตูอย่างหมดแรง แสงตะวันยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ จวบจนได้ยินเสียงเคาะประตูดังถี่ๆขึ้นอีกครั้ง ตะวัน เปิดประตูหน่อย ตะวัน ตะวัน เสียงเอมิกานั่นเอง คนฟังขยับตัวอย่างช้าๆ เหมือนตุ๊กตาไขลานที่ลานกำลังจะหมด เปิดล็อกด้านในยังไม่ทันจะเบี่ยงตัวออก ประตูก็เปิดเข้ามาอย่างรวดเร็ว บอกให้รู้ว่าคนด้านนอกใจร้อนแค่ไหน แต่ก็ยังยั้งไว้ได้ทัน เมื่อเห็นเจ้าของห้องยังยืนคาประตูอยู่ แสงตะวันหมุนตัวกลับเดินไปนั่งที่เตียง เอมิกาปิดประตู พร้อมกับกดล็อกเรียบร้อย เพื่อไม่ให้ใครเข้ามารบกวน แล้วเดินมานั่งข้างเตียงด้วยใบหน้าตื่นๆ ตะวัน จริงหรือเปล่าที่ไอ้ตีนั่นมันบอกว่าตะวันจะกลับกรุงเทพด้วยอ่ะ ไม่รอให้เพื่อนรักตอบ เจ้าตัวก็รีบตอบเสียเอง ไม่จริงใช่ไหม ไอ้หมอนี่มันไม่เข็ดว่ะ สงสัยต้องโดนอีกหมัด คราวนี้นะหมัดเราเองเลย จะได้ทำให้เข้าใจอะไรๆได้ดีขึ้นบ้าง เป้า เราจะกลับบ้านแล้วล่ะ แสงตะวันพูดเบาๆ คนฟังตาเหลือก ถึงจะได้ยินชัดเจนก็อดถามอีกครั้งไม่ได้ อะไรนะตะวัน อีกฝ่ายถอนหายใจ ก่อนจะลุกขึ้นเดินไปลากกระเป๋าเดินทาง มากางไว้มุมห้อง หันมาพูดช้าๆ แกได้ยินชัดแล้วนะเป้า พูดจบก็เดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า หยิบเสื้อผ้าออกมาทั้งไม้ ก่อนจะค่อยๆดึงไม้ออกแล้วพับเสื้อผ้าลวกๆวางลงบนเตียง เรียงกันไว้ก่อน เพื่อจะได้ยกใส่กระเป๋าเสียทีเดียว เอมิกามองอาการเพื่อนแล้วคว้ามือไว้เป็นเชิงห้าม พร้อมกับถามขึงขัง เพราะพี่โป้ใช่ไหม แกถึงตัดสินใจกลับกับไอ้ตีนั่นน่ะ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นหรอกเป้า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับสักที ป่านนี้แม่กับพี่กรดห่วงเราแย่แล้วล่ะ เฮ้ย แม่กับพี่แกไม่ห่วงแกหรอกตะวัน ไม่ต้องมาอ้างเลย ยังไงเราก็ไม่ให้แกกลับ ไอ้ตีมันจะกลับก็ให้มันกลับไปสิ แกอย่าเพิ่งกลับนะ ไหว้ล่ะ พูดจบก็ปล่อยมือที่จับไว้แล้วยกมือไหว้จริงๆ แสงตะวันอดขำไม่ได้ รีบทำท่าร่าเริงเพราะไม่อยากให้เพื่อนไม่สบายใจ <laughs> บ้านะไอ้เป้า เราแค่มาเที่ยวเล่นไม่ได้มาอยู่เลย ยังไงมันก็ต้องกลับ อย่ามาทำท่าอะไรอาวรณ์ขนาดนั้นเลยนะ มันคลื่นไส้ว่ะ แต่คราวนี้เอมิกาไม่ขำด้วย แกไม่ต้องมาทำกลบเกลื่อน ตลกฝืดมากเลย เรารู้นะว่าต้นเหตุที่ทำให้แกกลับปุบปับเนี่ยเพราะอะไร พี่ยังไม่ทันพูดจบ เสียงเฉียบขาดของเพื่อนสาวก็ขัดขึ้นอย่างจริงจัง หยุดเลยเป้า แกไม่ต้องดึงใครเข้ามาเกี่ยว เราขอยืนยันคำเดิมว่าเรากลับเพราะอยากจะกลับไม่เกี่ยวกับใคร ถ้าแกพูดอะไรทำนองนี้อีก เราจะถือว่าแกดูถูกเรามาก คนอย่างเราไม่เคยต้องทำอะไรเพื่อประชดใครหรอกนะเป้า โดยเฉพาะพี่ชายแก แสงตะวันเน้นอย่างที่ต้องการให้อีกฝ่ายแน่ใจอย่างนั้นจริงๆ และเพื่อจะย้ำกับตัวเองเช่นกัน คนฟังหน้าเสีย แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม ตะวัน อ้าวๆ โอเค มันไม่เกี่ยวกับใครก็ไม่เกี่ยว แล้วทำไมแกต้องกลับกับไอ้หมอนั่นด้วย เอางี้นะ ถ้าจะกลับจริงๆ เราไปส่งเอง ขืนหลวมตัวไปด้วย พอเผลอไอ้ตีมันอาจจะรวบหัวรวบหางแกก็ได้ บอกตรงๆนะว่าไม่ไว้ใจว่ะ แสงตะวันมองท่าทางเป็นห่วงเป็นใยอย่างจริงจังของเพื่อนแล้วก็ยิ้มออก อารมณ์ดีขึ้นมามาก จนทำให้มีอารมณ์ล้อเลียนเพื่อนรักขึ้นมาได้ ตกลงนี่เราเพิ่งรู้นะ ว่ามีแม่เพิ่มขึ้นอีกคน ถามจริงเหอะ แกแอบไปเป็นกิ๊กพ่อเราตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ได้ผลท่าทางซีเรียสของเอมิกาเปลี่ยนไปทันที พร้อมกับชี้หน้าคนพูดก่อนจะตะโกนเสียงหลง ทวันไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย แล้วเจ้าตัวก็กระโดดเข้าใส่เพื่อน แต่แสงตะวันรู้อยู่ก่อนแล้ว จึงกระโดดหลบ และอาศัยช่วงที่อีกฝ่ายเสียหลักขมำไป คว้าหมอนข้างฟาดเข้าให้กลางหลัง เอมิการีบกระโดดไปกลางเตียง คว้าหมอนข้างอีกใบฟาดกลับ คราวนี้เลยต่างคนต่างฟาดหมอนใส่กันอย่างสนุก ตามด้วยเสียงหัวเราะอย่างร่าเริง โดยที่เอมิกาไม่มีวันรู้เลยว่า ในใจของแสงตะวันรู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก เห็นหน้าเพื่อนรักที่ลอยล้อเลียนอยู่ตรงหน้าแล้วก็สะท้อนใจ เป้า อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ กว่าเราจะได้กลับมาเล่นสนุกแบบนี้กับแกอีก เราคงไม่มีหน้ากลับมาที่นี่อีกแล้ว จะโทษใครได้ ต้องโทษตัวเราเอง ที่เผลอใจไปมีความรู้สึก ไปหวั่นไหวกับพี่ชายแกเอง ความรู้สึกของแสงตะวันได้แต่คิดอย่างสะเทือนใจอยู่ภายใน